เทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษนะครับ ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งถือว่าเป็นงาน ที่มีความสำคัญของจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็ได้จัด ต่อเนื่องมาเป็นเวลานับสิบปีนะครับ ในการจัดงานที่สำคัญนี้นะครับโดยเฉพาะ เราก็ใช้โอกาสที่ถือว่าเป็น จุดเด่นนะครับของจังหวัดก็คือบริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษเนี่ยนะครับเป็น สวนสมเด็จแห่งแรกแล้วก็ บริเวณภายในสวนนะครับจะประกอบไปด้วย ต้นลำดวนนะครับกว่า สี่หมื่น ต้นนะครับซึ่งเป็นอัตลักษณ์ที่มีความสำคัญนะครับและก็เป็นจุดโดดโดดเด่นนะครับในเชิงการท่องเที่ยว และในช่วงเดือนมีนาเนี่ยครับทาง ก็จะเป็นช่วงฤดูของ การออกดอกของดอกลำดวนนะครับซึ่งก็จะมีกลิ่นหอมจริงๆก็ทั่วทั้งจังหวัดนะครับไม่เฉพาะสวนสมเด็จเท่านั้นนะครับ เราก็เลยถือโอกาสนะครับเป็นการจัดงาน ประจำปีขึ้นมานะครับแล้วก็ต่อเนื่องกับ ได้เล่าประวัติความเป็นมาของเมืองศรีสะเกษนะครับตั้งแต่เริ่มการก่อตั้งก็มีการแสดงแสงสีเสียงนะครับซึ่งการจัดกิจกรรมดังกล่าวนี้นะครับก็มีการ พัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับในการจัดกิจกรรมของแต่ละปีนะครับ ในปีนี้ถือว่าเป็นปีพิเศษนะครับเพราะว่า จากสองปีที่ผ่านมานี่เราก็ประสบปัญหาในส่วนของการแพร่ระบาด ของโควิดนะครับกิจกรรมบางส่วนเนี่ยนะครับได้ลดลงไปหรือบางส่วนก็ไม่สามารถจะจัดกิจกรรมได้ แต่ณขณะนี้ช่วงโอกาสนะครับ สำคัญเพราะว่าจังหวัดศรีสะเกษเองเนี่ยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะครับครั้งที่ สี่สิบเจ็ด แล้วก็ได้รับการ คัดเลือกให้จัดการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาตินะครับครั้งที่ สามสิบเจ็ด ซึ่งการจัดการแข่งขันก็อยู่ในห้วงเดือนมีนาคือระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับแล้วก็วันที่ สามสิบ มีนาถึงวันที่ สาม เมษายนนะครับอันนี้ก็เป็นช่วง ต่อเนื่องของการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติและกีฬาคนพิการนะครับซึ่งในช่วงโอกาส เดียวกันนี้ก็จะมี นักกีฬาผู้เกี่ยวข้องนะครับ เดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยกว่า สามหมื่น คนนะครับเป็นโอกาสสำคัญ ที่ทางจังหวัดเองเราก็มีงานสำคัญ ขึ้นมาก็คืองานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยนะครับซึ่งได้จัดมาทุกปีอยู่แล้วปีนี้ก็เป็นโอกาสตรงกับในช่วงการแข่งขันกีฬา พอดีนะครับก็คิดว่าในการจัดกิจกรรม ในในส่วนนี้เนี่ยนะครับจะมีกิจกรรมที่หลากหลายที่แสดง ความเป็นมาของศรีสะเกษนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงแสงสีเสียงนะครับซึ่งมีความสวยงามตะการตานะครับแล้วก็มีการพัฒนารูปแบบไปทุกปีนะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็ภายในงานเองนะครับก็มีการจัดกิจกรรมในส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โอท็อปนะครับการแสดงวิถีชีวิตของชนสี่เผ่าของชาวศรีสะเกษไม่ว่าจะเป็นเขมรส่วยลาวเยอนะครับมีการจัดนิทรรศการภาพวาดศิลปะนะครับอ่าแล้วก็มีการจัดกิจกรรมในส่วนอีกหลายภาคส่วนนะครับที่บริเวณสวนสมเด็จก็คิดว่าในการจัดกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับส่วนหนึ่งก็คือ นักท่องเที่ยวหรือนักกีฬาที่มาในช่วงการแข่งขันกีฬาเนี่ย จะได้มีโอกาสได้เข้าไปเที่ยวชมนะครับนอกจากการแข่งขันกีฬาแล้วในปีนี้เราจึงเน้นเป็นพิเศษว่าเราต้องการจะจัดในส่วนที่แสดงให้เห็นถึง ความพร้อมของจังหวัดนะครับในส่วนในเรื่องต่างๆนะครับซึ่งการเตรียมการในในปีนี้นะครับ ในส่วนของภาคส่วนต่างๆเรามีการประชุมคณะกรรมการฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อเตรียมการให้พร้อมที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็น หน่วยหลักที่รับผิดชอบในการดำเนินการนะครับและก็ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับที่รับผิดชอบเรื่องของการจัดการแสดงแสงสีเสียงนะครับแล้วก็ยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจะจัดกิจกรรมในส่วนของ โอท็อป และที่นิทรรศการต่างๆนะครับส่วนกิจกรรมรายละเอียดนะครับอาจจะมีทางท่านผู้เกี่ยวข้องนะครับได้ ได้ช่วย นำเสนอนะครับแต่ว่าก็เรียน ท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับทุกท่านว่า ในการจัดกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ก็ ให้ทุกท่านได้เกิดความมั่นใจในการ ดำเนินการตามมาตรการต่างๆนะครับเพื่อในการป้องกันในส่วนของการแพร่ระบาดของโควิดอันนี้ทางจังหวัดเองก็ให้ความสำคัญในมาตรการเหล่านี้นะครับเพราะกระบวนการในการดูแลของผู้คนที่จะเข้าไปในบริเวณสวนนะครับเพื่อจะได้เที่ยวชมเนี่ยนะครับก็จะมีการคัดกรองนะครับปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับเราก็ให้ความมั่นใจกับผู้ที่มาเที่ยวชมนะครับว่าถ้าท่านเข้ามาแล้วจะได้รับความปลอดภัยนะครับเรามีมาตรการเข้มข้นในการปฏิบัตินะครับเพื่อวางมาตรการเรื่องการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดอยู่แล้วนะครับก็คงจะ เบื้องต้นก็ขอเชิญชวนนะครับทุกท่านได้เข้ามาเที่ยวชมนะครับในงานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษในระหว่างวันที่เก้านะครับถึงวันที่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ครับ
ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนี่ ได้ร่วมกับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ได้ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนในจังหวัดศรีสะเกษ ตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษทุกคนนะครับเรา ได้เป็นเจ้าภาพในการจัด งานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยนะฮะ ซึ่ง ในช่วงนี้นะครับจังหวัดศรีสะเกษของเราเองก็ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะฮะ ในระยะช่วงเดือนของเดือนมีนาคมนี่ ก็จะเป็นช่วงที่ดอกลำดวนทั้งจังหวัดนะครับได้บานทั่วทั้งจังหวัดนะฮะก็จะส่งกลิ่นหอมไปทั่วไป นะครับก็เลยต้อง จัดให้ตรงกับ การแข่งขันกีฬาแห่งชาติในครั้งนี้นะครับซึ่งในครั้งนี้นี่ก็จะมีนักกีฬา มีผู้ฝึกสอนมีญาติพี่น้องนักกีฬานะครับเข้ามาในจังหวัดศรีสะเกษของเรานี่ เยอะมากนะครับ ก็จะได้ถือโอกาสในการประชาสัมพันธ์ จังหวัดศรีสะเกษของพวกเรานะครับโดยเฉพาะงานเทศกาลดอกลำดวนบานซึ่งพวกเราจัดกันขึ้นทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษนะฮะเรามาร่วมกัน เป็นเจ้าภาพต้อนรับนักท่องเที่ยวในวันนั้นนะครับซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่เก้า ถึง สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เองนะครับส่วนรายละเอียดในการ จัดงานนะครับก็คงจะ ให้ท่านรองอภิศักดิ์นะครับซึ่งท่านดูแลรับผิดชอบในเรื่องของการจัดงานในครั้งนี้นะฮะ ได้เป็นผู้ แถลงได้เป็นผู้บอกกล่าวนะครับว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะฮะในการ จัดงานในวันนั้นนะครับก็ขอเรียนเชิญ ท่านรองอภิศักดิ์ครับ
กราบเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ท่านรองผู้การนะครับตลอดทั้ง พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ในกิจกรรมงานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้นะครับ เราเริ่มงานในวันที่เก้านะครับวันที่เก้าก็จะเป็นการบวงสรวงนะครับเวลา เก้านาฬิกา หลังจากนั้นครับก็จะมีการเปิดในส่วนของ โอท็อปนะครับโอท็อปวิถีโอท็อปนะครับแล้วก็เปิดหมู่บ้านชนสี่เผ่าตามด้วยในส่วนของเวทีวัฒนธรรมนะครับ ตอนเย็นก็จะมีการซ้อมใหญ่นะครับ งานแสดงแสงสีเสียงของเราก็จะเป็นแสดงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ งานเทศกาลดอกลำดวนบานของจังหวัดศรีสะเกษเราเป็นหนึ่งในปฏิทินการท่องเที่ยวของทททนะครับก็คือ เขากำหนดไว้ห้วง ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่สองของเดือนมีนาคมทุกปีนะครับ ดังนั้นปีนี้ความพร้อมต่างๆของเรา ถือว่ามีความพร้อมมากนะครับโดยเฉพาะบริเวณที่ชมนะครับปีนี้เราได้รับความอนุเคราะห์ในส่วนของพื้นที่จากวิไลเกษตรนะครับสามารถที่จะปรับพื้นที่ แล้วในส่วนของตัวอัฒจันทร์เราเพิ่มพื้นที่ได้ความจุประมาณสัก น่าจะประมาณได้เกือบ สองพัน คนนะครับดังนั้นปีนี้เชิญชวนทุกท่านนะครับโดยเฉพาะเราจะเปิดบ้านในส่วนของตัวการแสดงแสงสีเสียงเพื่อที่จะให้ ชาวชาวต่างถิ่นนะครับโดยเฉพาะนักกีฬาได้มาชื่นชมกับพวกเรานะครับ ไม่เฉพาะในส่วนนั้นนะครับภาคกลางวันเราก็จะมีกิจกรรมในส่วนของการขายสินค้า โอท็อป นะครับ ปีที่ผ่านมายอดในส่วนของการขายนี่ ทราบว่าประมาณห้าล้านกว่าบาทนะครับ ปีนี้ก็มีสินค้าหลากหลายเหมือนเดิมนะครับ และส่วนของตัวบ้านชุมชนสี่เผ่าก็จะมีการแสดงวิถีทั้งวันนะครับ เวทีกลางก็จะเป็นการแสดงของรากวัฒนธรรมซึ่งวัฒนธรรมจังหวัดก็จะจัดกิจกรรมตลอดนะครับ ในส่วนของพระพาที่ประทับนะครับ ก็จะมีการจัดแสดงในส่วนของนิทรรศการภาพเขียนนะครับของศิลปินของชุมชน ในบ้านเรานะครับดังนั้นเชิญชวนนะครับ ในส่วนของทุกท่านนะครับ เรามีความพร้อมไม่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวมาตรการเองนะครับ ท่านรองผู้ว่าท่านก็ให้ความมั่นใจกับเรานะครับว่ามาตรการในส่วนของการเข้ารับชมต่างๆเราได้รับความร่วมมือจากสาธารณสุขจังหวัดโรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับเก้าถึงสิบสามมีนาคมนี้นะครับขอบคุณครับ
นะครับ สำหรับงานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยของจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ เป็นจัดเป็นประจำทุกปีนะครับแล้วก็ทางตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษเองนะครับก็ได้ระดมสรรพกำลัง มีความพร้อมที่จะดูแลรักษาความปลอดภัยแล้วก็อำนวยความสะดวกจัดการจราจรแก่ พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วทั้งจังหวัดนะครับแล้วก็โดยเฉพาะปีนี้ มีการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะครับซึ่งจัดที่จังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษก็ระดมระดมกำลัง ทุกภาคส่วนนะครับทุกโรงพักมาช่วยกันนะครับทั้งนี้ก็เพื่อดูแล นักท่องเที่ยวเพื่อน้องประชาชนแล้วก็ ที่จะมาแข่งขันกีฬาด้วยแล้วก็มา เที่ยวชมงานด้วยนะครับปีนี้เราถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยแต่เราเราก็ภาคภูมิใจเราทำเพื่อพี่น้องประชาชนรับรองความปลอดภัยครับผม
ครับ ท่าน ผู้ฟังผู้ชมนะครับแล้วก็พี่น้อง ชาวไทยนะครับทั้งพี่น้องชาวศรีสะเกษด้วยแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับก็เรียนว่า ในปีนี้นะครับการจัดกิจกรรมงานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษเนี่ย เราจะจัดให้ยิ่งใหญ่นะครับ กว่าทุกปีเพราะปีนี้ถือว่าเป็นปีพิเศษ ที่เราจะต้องต้อนรับ คณะนักกีฬานักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมาจากทั่วประเทศนะครับที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ความตื่นตาตื่นใจในงานเทศกาลดอก ลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยเนี่ยก็ไฮไลท์ที่สุดก็คือ การแสดงแสงสีเสียงนะครับซึ่งการจัดแสดงของเราเนี่ยนะครับ ถ้าท่านไม่เคยชมนะครับ หรือไม่เคยเข้ามาในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ย ถ้าได้รับชมแล้วนะครับท่านจะ มีความประทับใจและก็ตื่นตาตื่นใจไม่แพ้การแสดงแสงสีเสียง ในระดับของ ประเทศนะครับของจังหวัดใดๆนะครับเพราะว่าความยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนะครับกว่าพันคนนะครับซึ่งประกอบด้วยส่วนต่างๆที่มาร่วมการแสดงนะครับเราใช้ระบบแสงสีเสียงที่ทันสมัยนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือการสื่อ ความเป็นมาของจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งท่านสามารถสรุปรวบรวบยอดในประวัติที่มาของจังหวัดศรีสะเกษได้อันนี้เป็นไฮไลท์ที่มีความสำคัญนะครับในการจัดการแสดงและก็ส่วน การจัดกิจกรรมอื่นๆที่เรียนไปแล้วนะครับเป็นกิจกรรมที่ส่วนใหญ่เป็นความเกี่ยวเนื่องของจังหวัดศรีสะเกษตั้งแต่เรื่องของ วัฒนธรรมประเพณีสี่เผ่านะครับขนบธรรมเนียมประเพณีซึ่งได้มานำเสนอและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือเมื่อเข้ามาในสวนสมเด็จแห่งนี้นะครับท่านจะได้ สัมผัสบรรยากาศความหอมของกลิ่นลำดวนนะครับกว่า สี่หมื่น ห้าหมื่น ต้นนะครับซึ่งมีความหอมละมุนนะครับ แปลกจากกว่าจากที่อื่นนะครับอันนี้สิ่งที่ท่านจะได้สัมผัสบรรยากาศนะครับก็ในโอกาสหนึ่งนะครับก็อยากจะให้โดยเฉพาะท่านที่ไม่เคยเข้ามาเนี่ยนะครับได้เข้ามาเที่ยวชมแต่ว่าในส่วนของพวกเราที่เป็นชาวศรีสะเกษนะครับอาจจะเคยมาเที่ยวชมแล้วบางส่วนเนี่ยนะครับปีนี้เราก็ถือว่าเราเป็นเจ้าบ้านเป็นเจ้าภาพก็ถือโอกาสมาต้อนรับนักท่องเที่ยวนักกีฬาที่เข้ามานะครับก็ขอให้พวกเรานะครับได้เป็นเจ้าบ้านเป็นเจ้าภาพที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกท่านที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดศรีสะเกษผมก็เชื่อมั่นว่า นักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับจะได้รับความประทับใจจากพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษก็ขอเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับได้มาเที่ยวชมงานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษในช่วงวันที่ เก้าถึงวันที่สิบสามมีนาคมและก็ในช่วงเดียวกันท่านสามารถจะได้ชมการ ได้มาชมนะครับการแข่งขันกีฬาแห่งชาติและการแข่งขันกีฬาคนพิการในคราวเดียวกันด้วยนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านครับ